สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมข้าวโพดนึ่ง เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ให้เราเตรียมกะละมังผสมมานะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ต่อด้วยแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน น้ำตาลทราย เกลือป่น คนของแห้งให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิ คนต่อให้แป้งละลาย พอแป้งและน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็ใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่มะพร้าวทึนทึกขูดเส้นลงไป ใส่ไปครึ่งเดียวที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไว้โรยหน้าค่ะ แล้วเราก็คนต่อให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำมาหยอดลงถ้วยได้เลยนะคะ ไม่ต้องพักแป้ง หยอดลงไปให้เต็มถ้วยได้เลยค่ะ หยอดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะโรยหน้าด้วยมะพร้าวที่เราเหลือไว้นะคะ เราก็จะคลุกด้วยเกลือป่นก่อนค่ะ ใส่ลงไปแค่หยิบมือก็พอ แล้วก็ชิมดูนะคะ ให้เขามีรสเค็มปลาแรมปลาแรมโรยลงไปบนหน้าขนมแบบนี้นะคะโรยครบทุกถ้วยแล้วเราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ให้เราใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ เป็นเวลา 20 นาทีครบ 20 นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาดูขนมเลยนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วฟูสวยเลยนำออกจากความร้อนค่ะ รอให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ จึงจะแคะออกจากถ้วยได้ ใช้ช้อนแคะนะคะนี่ค่ะ งัดขึ้นมาได้เลย เขาก็จะร่อนนะคะนี่ค่ะ ก็จะร่อนออกมาง่ายๆเลย จัดลงจานค่ะ เนื้อขนมที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองฉีกดูค่ะ เขาจะมีความเหนียวนุ่มนะคะ ไม่แข็งรสชาติก็อร่อยค่ะ หวานมันกำลังดีนะคะ หวานไม่มาก อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ